สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ อัปเดตอู่กันหน่อยนะ นี่ ทำอะไรกัน อ้าว ทำไม กลับหัวกลับหางอย่างงี้ เฮ้ย โอ้ สูตรไหน สูตรไหนนี่ โอ้ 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 สูตรไหนครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ กลับอย่างนี้เลย อันนี้ทำช่วงล่างเหรอ เอาเลย ทำอะไรช่าง
ใส่สามคานครับ
สามคาน ยัดสามคานอย่างนี้นะ
อันนี้เขาเรียกคานใช่ไหม
เรียกเหล็กมั้ง
เล็ก
<laughs> เออ ฮะ หรือ หรือช่างกิโล เปลี่ยนคานเหรอช่าง
เสริมครับ
ฮะ
เพิ่ม
เสริม เพิ่มคาน เพิ่มอีกหนึ่งคานนี้นะ โอ้ โอ้ ตอนนี้เป็น เป็นสองอยู่ เพิ่มฝั่งไหน ฝั่งนี้ หรือฝั่งนู้น หรือแบบไหนเนาะนี่ อืม
ต้องต้องถามช่างใหญ่ครับ
ต้องถามช่างใหญ่เหรอ หรือว่าย้ายมาขยับยังไง เออ มันต้องขยับแน่นอนเลย ย้ายก่อนเนาะ ย้าย เอา ยางรั่ว ยางรั่วยางรั่ว ปะยางก่อนไหม โอ้ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ยกออกเหรอช่าง ยกออกก่อนนะครับ น่าจะมีการ ย้ำหมุด ใหม่อะไรใหม่ เอา
เอายก
เอายก เพิ่ม อ่า เพิ่ม เรียกอะไร รับน้ำหนักบรรทุก นี่ แสดงว่าต้องเขียนแบบใหม่ไหม เนี่ย หางปลา
เอาออกยังไงเนาะนี่เนาะ
เอา ก็ ยากอะไร เออเป็นช่างอ่ะ อืม <laughs> ช่างแก้วมายัง นู่ โอ้ ช่างแก้วมายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
ครับผม
อยู่ไหน
แอบแอบอยู่แถวนี้แหละครับ
นี่
ครับ
แกชอบแอบอ่ะ
ไปไปถามช่างแก้ว
อืม
มีมีเมียยัง
ฮะ
ช่างแก้วมีเมียเด็กหรือเปล่า
จริงเหรอ เอาแล้วช่างโจ้อ่ะ
ผมยัง
มีเมียไหม ฮะ
ผมกำลัง
มีไหม ฮะ
เอาเป็นว่าผมไม่ออกสื่อดีกว่า
<laughs> เฮ้ยแซงมีเก็บโอ้โหสวัสดีครับชายใหญ่
สวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรนี่ โครงการไอ้ไม่ใช่ อ่าเขาเรียกอะไร
เพิ่มเพลา
ฮะ
เพิ่มเพลา
เพิ่มเพลาเพิ่มพลัง หื
เพิ่มเพลาเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนัก
จากสองเพลาเป็นสามเพลา
โอ้
เขาทำกันยังไงยังไม่รู้เลย
อ้าวมั่วอีกแล้ว
ฮะ
ผมก็ไม่รู้นะ
ใครรู้ช่วยบอกหน่อย
เออเอาอย่างอย่างอย่างสองเพลานี่รับได้เท่าไหร่
จำไม่ได้แต่ว่าสามเพลาเนี่ยมันได้ห้าสิบตันห้าร้อย
อ้าว สามเพลาได้
สี่สิบห้าไหมสองเพลา
เหรอ จำไม่ได้ลืม ไปไปดูทางโน้นนู่น
สี่สิบเก้าตัน
วันนี้ตัดอะไรครับวันนี้ ฮะ
สี่สิบเก้าตัน
สี่สิบเก้าตัน
อืม โอ้
สามเพลานะสี่สิบเก้าตัน
เดี๋ยวนะ สองเพลาได้สี่สิบห้า
สองเพลาสี่สิบห้า
ครับ
สามล่ะ
ถ้าสามสามเพลามันได้ ห้าสิบห้าร้อย
ห้าสิบห้าร้อยอืม สามเพลาห้าสิบห้าร้อย สองเพลาสี่สิบเก้า เออเพิ่มมาอีกสี่สิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า รอชมครับ ว่าเขาจะทำยังไงแบบไหนขยับยังไงนี่ อันนี้เสร็จยังนี่คันนี้
ฮะ
คันนี้
ยังเลยยังเลยครับ
ยัง ไปดูหน่อย กำลังทำอะไร อู้ ไล่เก็บสี นี่ครับ สวัสดีครับ ไล่เก็บสีครับอันนี้ ดำเงา โอ้นี่ไล่แปะเหรียญแล้วได้นี่ ผมรอติดตามในคันนี้แหละนี่มัน น่าติดตามดีอ่ะนะนี่ เป็นพื้นเรียบนะครับ ติดเครน นี่ดูท้ายเขาก็แปะเลสอย่างนี้เลยนี่ นี่ก็เจาะรู ทำไมวะ ไว้จับไฟหรือเปล่า ใช่ไหม ไว้จับไฟหรือเปล่าหรือไว้จับอะไร หรือไว้จับเสาหรือเปล่า อืม ต้องถามก่อน นี่ ช่าง เจาะรูไว้จับอะไรครับนี่
นะครับ
เขาเจาะรูไว้จับอะไร
เป็นพับครับ
ฮะ
มันพับ
ฮะ
มันพับ มันพับเลทอะ
อ๋อไอ ไอเหล็กพับเลสนะ
ใช่
อ๋อ
ติดไอ้แผงอลูมิเนียมอะ
ครับ
ครับ
อ๋อนี่คือมีแผงข้างด้วย
ใช่ครับ
ช่างไม่ไม่ ปิดผ้าปิดอะไรป่ะ
หืม
ไม่เหม็นป่ะ
ไม่โอ้มัน
หรือว่าชินแล้ว
ชินแล้ว ชินแล้ว
เมาไหม
ผมไม่ไม่เมานะ
นี่
โอ้มันหอมอยู่
<laughs> อันตรายดิมัน ปอดเรามัน
ครับ
อืม อันนี้มันเป็นสีแบบไหน
สีเงา
เราไม่ต้องเกาะเหล็กก่อนเหรอ
นะ
ไม่ต้องเกาะเหล็กเหรอ
ไม่นะ
ไม่ต้องเหรอ อ่ะให้
ครับ
ชายใหญ่ให้เมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> น้ำตาลเยอะแล้ว อืม ตอนนี้ก็อู่ก็ เต็มที่แล้วครับหลังจากเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวอัดฟงอัดฟางเสร็จ ลุยงานอู่เต็มที่ครับ <coughs> <coughs> ลุยเต็มที่เลยใช่ไหมตอนนี้
ครับ
งานอู่ลุยเต็มที่เลย
ทำเรื่อยๆครับ
ทำเรื่อยๆ <laughs> ไม่ตัดอ่ะวันนี้ทำอะไรนั่น
ช่างเอามาเช็ค เครื่องให้ตามระยะ
อ๋อเช็คระยะ
ทำเต็มที่ไม่ได้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวมันเสร็จเร็วไม่มีงานทำงานเราน้อย
นี่ เราก็รับมาเยอะๆ <coughs>
ก็ทำเต็มที่แหละครับผม
เริ่ม เต็มระบบ ยังไงก่อนนี่ยังไงก่อน
เดี๋ยวผมจะ ยกแล้วก็เอาแป๊บรองข้างล่าง
ยก
อืมแป๊บรองข้างล่างแล้วก็เข็นเข้ามาให้มัน
เอาแป๊บ เอาเข็นเข้ามาข้างในนี้ อ๋อ
ไปทำตากแดดมันร้อนครับ
เอา
ขนาดควายอ่ะมันยังเดินเข้าร่มพี่
<laughs> เอ๊ะจอดรถเกะกะไหมเนี่ย
พวกลิเตาเลย
ฮะ
เกะกะพวกลิเตาเลย
อืม
รถสีขาวมันสวยจริงอ่ะ
รถสีรถรถสีขาวมันเลอะดิ
อยากได้สักคัน
อืม
สีดำอ่ะมันไอ้นั่นกว่า
แต่สีดำเลอะกว่านะ
อืมเล็กกว่าแล้ว
เวลาเจอฝุ่นมัน
แล้วก็เป็นรอย
หมองกว่า
ข่วนนิดหน่อยก็เห็นเห็นรอยไง
อืม ก็ทำสีใหม่สิ
ซื้อใหม่ไปเลย
เออยกแล้ว อ๋อรอง รองเหล็ก
เอามาไปปลายเลยพี่
ใครที่จะทำก็มาได้ครับติดต่ออู่ชายใหญ่ได้เลยนะครับ ดันเข้าเลยเหรอ อ๋อโอ้ย นี่เลื่อนแบบนี้เลยแจ๋วเลย
นี่เรือ
นี่
ไปเอาเรือ
ฮะ
เรือลง
อุ้ย
เอาเรือ
<laughs> ช่างแก้วระวัง
เดี๋ยวเลย
เออโอ้ยง่ายๆเลยเนาะ มา
เอาแป๊บต่อเปล่าเนี่ย เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวหาเล็กมา
มีโฟล์คลิฟต์ก็สบายครับ ทุ่นแรงได้เยอะเลย
หาเอาเล็กเลย เอาลองเอาครับ
นี่ ช่างแก้ว เป็นยังไงบ้าง ไปลาวเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่ลาวเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม โอ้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  ทำงานกับเหล็กต้องระวังดีๆนะครับ โอ้โห ดูเหล็กโคตรหนาเลยครับ อ้าว วาง นี่ก็ ใครอยากจะตัดก็มาครับ
ตั้งไอ้ layer ใหม่อยู่ไอ้หน้าตัวมิน
ตั้งให้แล้วพี่ก็นี่เดี๋ยว มินิตัวหกมิลมีอย่างนี้
นี่ครับ จุยนะครับกับราเดอร์เดือดเด ตัดพับ ได้หมดนะครับ
นี่คือพี่ไม่ได้ตั้งใน center ไง อันนี้คือถ้าใหม่แบบนี้ยกกว่าเดิม
ซี เอ็นซี
สี่มิล
จำเป็นมากครับเครื่องซีเอ็นซี
ไม่มีโหสี่ห้าไม่มีเบอร์หนึ่ง
ครับเพราะว่า มันไวดีครับ เราไม่ต้องมานั่งตัด เจียทีละนิดครับ อันนี้เขียนแบบปุ๊บตัด อู่ใหญ่ๆต้องมีนะครับ
ไปหาแล้ว
เอาละครับ เริ่มชำแหละแล้วนะครับ นี่ ปั๊บ เออ เพิ่มน้ำหนักบรรทุกนะครับ ของคาน สองคานวิ่งน้ำหนักเยอะไม่ได้ครับไม่คุ้มนะครับต้องเพิ่มอีกคานหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เพิ่มไม่ได้ห้าสิบห้าร้อย ห้าสิบห้าตันรวมรถ วัดวัด อืมคำนวณด้วย ชายใหญ่วิศวะชายทุ่ง <laughs> รอชมครับ นี่ ต้องเขียนไว้งี้เลยเหรอ ประมาณนี้นะครับ เอ้า ช่างแก้ว โดนล้อ
รอแล้ว
อืม โดนล้อเลยเนี่ย
ครับผม
<laughs>
รวมยัง
มุกไหนว่าโดนล้อ อืม
มันต้องดึงไว้ตลอด หลบหลบครับ ฮะ
อ้าวลบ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  โดนล้อแล้วนี่โดนล้อ
เดี๋ยวมันจะโดนล้อตัวจริงไง
อืมเดี๋ยวโดนล้อทับ <laughs> ไม่ใช่ล้อเลียนนะล้อทับเลยทีนี้ ระวังเนอะ หนักเอาเรื่อง นี่ครับก็ รอติดตามครับจะออกมาแบบไหนคันนี้